รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หากมีใครทุกข์ร้อนเรื่องใด ถ้าคิดไม่ออกจะบอกใคร หมื่นพันข้อสงสัย อยากเก็บไว้ อยากไขปัญหาอยากหาทางสว่าง หนทางที่เคยคิดว่าเดียวดายทุกปมปัญหาจะคลี่คลาย คิดไม่ออกบอกหลวงพี่น้ำฝน จะมีจะจนขอเพียงคุณคิดดีธรรมะขัดเกลาให้คติแง่คิด คุณธรรมนำจิตส่องทางสว่างถามมาเธอ ไม่ว่าจะหนักจะหนา ให้แง่คิดติดปัญญา มีปัญหาเพียงคุณจำไว้ว่า คิดไม่ออก บอกหลวงพี่น้ำฝน คิดไม่ออกบอกหลวงพี่น้ำฝน จะมีจะจนขอเพียงคุณคิดดีธรรมะขัดเกลาให้คติแง่คิด คุณธรรมนำจิตส่องทางสว่าง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการที่มาตอนดึกๆและพร้อมที่ทำให้ท่านผู้ชมนั้นสบายใจครับนี่คือรายการคิดไม่ออกบอกหลวงพี่น้ำฝนกราบนมัสการหลวงพี่น้ำฝนครับ
เจริญพร
หลวงพี่ครับเมื่อวันที่สิบที่ผ่านมานะฮะ วันลอยกระทงครับก็ปรากฏว่ามีท่านผู้ชมหลายคนเนี่ยนะฮะ ที่คล้ายๆผมฮะ
ฮะ
คือเดินทางมาไม่ได้
ฮะ
ที่วัดไผ่ล้อมทั้งๆที่ทราบว่าที่วัดได้มีงานพิธีซึ่งถือว่าเป็นพิธีกรรมที่เก่าแก่แล้วก็ไม่ได้เห็นง่ายๆนะฮะ
มันพิธีอันเนี้ย มันไม่เคยมีใครจัดหรอกครับ
ครับ
แต่ว่ามีครูบาอาจารย์เนี่ย คืออย่างหลวงพี่เนี่ย
ครับ
ก็ได้ได้มาจากนิมิตบัญชาของพระเดชพระคุณหลวงปู่
ครับ
ระหว่างที่เราจำวัดอยู่นั้นท่านก็มาบอกให้ช่วยญาติโยมทางนี้
ครับ
ซึ่งณ เวลานี้เนี่ยเป็นเวลาที่น้ำก็ท่วม
ครับ
เออเขาเรียกว่าอุทกภัยทางธรรมชาติเนี่ยมันเข้ามากล้ำกาย ก็มามาประจวบเหมาะกับที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อคูณอัตโถท่านมา มานิมิต แล้วบอกให้ทำอย่างนี้ตามขั้นตอนอย่างนี้เลยนะ
แม่ จังหวะนี้พอดิบพอดีเหมือนกับว่านิมิตที่เกิดขึ้นมาเนี่ยได้ก่อกำเนิดให้เกิดมาในช่วงที่มันกำลังวุ่นวายอยู่ในขณะนี้
ประมาณนั้นตอนแรกที่เออพอแจกใบให้ญาติโยมไปอ่านกันแล้วเนี่ย
ครับ
เราก็ไม่ได้นึกว่า ไม่ได้ไปหวังเลยว่าจะให้ญาติโยมมาที่เยอะแยะอะไร
ครับ
มาที่วัดไหนๆจะอุปสรรคในการเดินทาง
ครับ
มาที่จะมาเข้าพิธีเนี่ยคนโทรมาเป็นหลายๆพันสาย
ครับ
โทรมาเพื่อถามว่าเออผมจะมาเส้นพระรามสองได้ไหมเขาประกาศว่าน้ำท่วมอาตมาบอกน้ำยังไม่ได้ท่วมอะไรเลยนะครับ
ครับ
วิ่งมาวิ่งได้ทุกคนเอ้ยเราก็สงสัยว่าเอ้ยมันจะเป็นไปได้ยังคนจะมาเยอะเพราะว่า อุปสรรคในการเดินทางเนี่ยมันมีปัญหามากแน่นอนแต่ที่ไหนได้
ครับ
พอตกประมาณสักห้าโมงกว่าหกโมงเนี่ยครับ
ครับ
พิธีจะเริ่มหกโมงเก้านาทีสิบแปดนาฬิกาเก้านาที
ครับ
ต้องเลื่อนไปเป็นเวลาสิบแปดนาฬิกาสามสิบเก้านาที
อืม
เลื่อนขึ้นไปเพราะว่าญาติโยมโทรมารอหน่อยรอเพราะว่าพิธีการถอนกรรมถอนคำสาบานถอนคำสาปแช่งเนี่ย มันเป็นพิธีที่เราทำมาเนี่ยเป็นครั้งแรก คิดว่าในประเทศไทยคงยังไม่ค่อยมีใครทำ
ครับ
แล้วที่ทำก็ตามตามนิมิตบัญชา และอย่างเราถือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นหลักก็คือหลวงพ่อพระพุทธประธานอภัย
อืม ครับ
นั่นเองนะครับพิธีการต่างๆนานาเนี่ยมันจะเริ่มจากการ บวงสรวงก่อน
บวงสรวงนี่คือบวงสรวงเทวดา
ประมาณนั้นเหมือนกับที่คุณนกเนี่ย จะทำรายการเป็นผู้กำกับตอนนี้ละครเรื่องเพลงรักบ้านนาเนี่ย
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
คือก็เหมือนกันที่คุณคุณบวงสรวงขอพรขอเทวดาเปิดกล้องเหมือนกันแต่นี่
บวงสรวงเปิดกล้องอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอืม
บวงสรวงเปิดทาง
ครับ
กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทพพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน
เหมือนกับขออนุญาต
ประมาณนั้น
อ๋อ
นะประมาณนั้นเพื่อจะทำการพิธีถอนกรรมถอนคำสาบานถอนคำสาปแช่งนั่นเอง
ครับ
จะเห็นจากภาพที่ญาติโยมได้ดูอยู่นะครับซึ่งตอนนี้อาจารย์เชนกับอาจารย์กบกำลังทำพิธีทำพิธีที่เรียกว่าพิธีบูชา เทพพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายถวายเครื่องสังเวยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งหมดที่วางอยู่ข้างหน้านั้นโยมลองคอยดูไปเรื่อยๆนะครับ
ฮะ
ฮะ
อันอันนี้ที่เหมือนกับตอนที่เราจะทำพิธีกรรม ทางศาสนาเกี่ยวกับเรื่องของ บวงสรวงก็ตามเกี่ยวกับเรื่องของการจะตั้งศาล
ฮะ ฮะ
จะอะไรก็จะมีการพิธีการบวงสรวงอย่างนี้
ฮะ
คล้ายๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องใช่ฮะอย่างที่ที่ญาติโยมได้เห็นภาพอยู่ตอนนี้นะ
อืม
คือเป็นเป็นการที่เราจะมีดนเอ่อพิพาท
ครับ
รับเวลาเวลาอาจารย์หรือโหราศาสตร์เขาจะทำหน้าที่บอก
ครับ
ว่า ต่อไปจะต้องเล่นเพลงอะไรเพื่อรับเทพองค์ไหนเทพเทวดาองค์ไหน
อืม
ก็จะมีการสลับกันอยู่นี้ตลอดเวลา
อืม ก็เป็นขนบธรรมธรรมเนียมประเพณี
ฮะ ฮะ
ในรูปแบบของพราหมณ์มาก่อน
ใช่
ครับ
ถูกต้องครับพราหมณ์กับกับพุทธเนี่ยส่วนใหญ่จะมาคู่กันแล้วโดยเฉพาะอาจารย์กบอาจารย์เยนเนี่ยได้ผ่านการครอบครู
ครับ ครับ
จาก หลวงพี่เรียบร้อยแล้วถึงได้เป็นศิษย์ที่ทำได้เห็นไหมฮะจะเห็นเลยว่าใบสีที่เขาทำอ่ะ
อืม อืม ครับ
อลังการมากนี่เขาทำกันเองนะ
ครับ
ใช้เวลาคนไม่กี่คนเขาทำกันเองแล้วก็คิดว่าใบสีอะไรจะมีใบสีจักรพรรดิ
อืม อืม
ใบสีพานครู
ครับ
ต้องเปิดกรวย
อืม
เพื่อครูบาถวายแต่ครูบาอาจารย์จะมีพระเดชคุณหลวงปู่นั่งอยู่หน้าพระพุทธประธานอภัยเห็นไหม
อ๋อ อ๋อ
ญาติโยมโยมอาจารย์นกเห็นไหมครับคนนั่งนี่ล้นไปหมดรอบโบสถ์
ครับ
อุโบสถเฉลิมพระเกียรติในอุโบสถเฉลิมพระเกียรติ
ครับ ครับ
ลงมาข้างๆโบสถ์
ครับ
เป็นเสื่อปูตามไปหมดแล้ว
แสดงว่าเก้าอี้ที่เตรียมไว้เต็มหมด
เต็มหมดเสื่อปูเนี่ยตามไปหมดแล้วจนหมดเสื่อปุ๊บก็นั่งพื้นปูนกันธรรมดาแล้ว
ล้นออกไปขนาดนั้น
ล้นออกไปหมดทุกอย่างหน้าอุโบสถเฉลิมพระเกียรติก็เหมือนกัน
ครับ
ก็นั่งเก้าอี้ก็เต็มหมดแล้วก็ล้นออกไปตรงพระโพธิสัตว์กวนอิม
อืม ครับ
ล้นมาทางที่ด้านประตู
ครับ
ทุกคนนั่งกับพื้นหมดเลย
จนถึงประตูทางเข้าวัด
ประมาณนั้น
โอ้โห
ก็เป็นสิ่งที่ให้บ่งชี้ชัดเลยว่าทุกคนเนี่ยมาด้วยจิตใจที่ต้องการอยากจะมาล้าง
ครับ
อยากมาล้างคือสนิมที่อยู่ในใจเรา
อืม
ทุกคนมีสนิมแน่นอนโดยเฉพาะคนที่พา เคยพาผู้หญิงไปทำแท้งเข้ามาถามหลวงพี่เลยนะ
ครับ
เข้ามาถามว่าเนี่ยเพราะผมจะล้างหายบอกล้างหายแน่นอนเพราะต่อไปนี้คุณจะต้องประพฤติและปฏิบัติแต่คุณงามความดี
ครับ
เพื่ออุทิศให้แก่สิ่งที่เราทำไปไม่ดีแล้ว
ครับ
นั่นเอง
เพราะฉะนั้นนี่อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับคือสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นก็คือพิธีกรรมที่ถูกต้อง
นะ ใช่ฮะ
อันนี้เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีของเรามาแต่โบราณแต่ว่าไม่ได้เห็นกันอยู่บ่อยๆเพราะฉะนั้นแม้แต่บายสีเราเห็นตั้งเครื่องบวงสรวงเนี่ยจริงๆเครื่องบวงสรวงก็จะมีแบ่งส่วนต่างๆก็จะมีหลักการอีกเหมือนกัน
ฮะ ใช่ ครับ ดูนะครับคุณนกผลไม้ต่างๆที่เอามาเนี่ย ใหญ่ๆทั้งนั้นแล้วก็ แบบพูดง่ายว่าพูดง่ายว่าเต็มพิกัดเลยกับการนี้ต้องต้องขอต้องขออนุโมทนาขอบคุณญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพตั้งแต่บายสี
ครับ ครับ
บายสีก็คือคุณนักคุณน้อยติ
ครับ
อ่านี่ก็เป็นลูกศิษย์ที่อยู่ใกล้ชิดกับหลวงพี่มาตลอดก็เป็นผู้นี้ที่เป็นรับเลยเป็นเจ้าภาพเลย
ครับ
จะเสียค่าใช้จ่ายอะไรเขาต้องด้วยความศรัทธา
เป็นสิบมารวมกัน
อ่า
นะฮะ
แล้วคุณชนิดาฮะ
ครับ
เอ่อนี่ก็เป็นเด็กวัยรุ่นแต่ว่าด้วยความเคารพ
ครับ
เขาก็มีการทั้งเครื่องเครื่องสังเวยต่างๆทั้งผลไม้ลูกใหญ่ๆอะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาเป็นคนเจ้าภาพทั้งนั้น
ก็เตรียมมาให้
เตรียมมา
คือแต่ว่าการเตรียมทุกครั้งเนี่ยไม่ใช่ว่าอยากอยากจะเอาอะไรมาวางก็วางไม่ใช่
ใช่
ก็จะต้องมีหลักเกณฑ์ใช่ไหมครับ
ประมาณนั้น
ก็ต้องมีหลักเกณฑ์ว่าจะต้องมีขนมกี่อย่างมีขนมอะไรบ้างผลไม้กี่อย่าง
ประมาณนั้นใช่ มีหมดทุกอย่าง
แล้วก็เครื่องคาวนี่จะต้องมีอะไรบ้าง
ฮะ ฮะ
ก็จะต้องมีอีก
และเชื่อไหมครับว่าญาติโยมที่เข้าพิธีตั้งแต่ตอนบวงสรวงตอนเนี้ย
ครับ
นั่งกันเงียบเหมือนกับในนั้นน่ะหลายพันคนนะ
เอาไม่ได้วุ่นวายคนมากมายเสียงดังอื้ออึง
คือว่า เงียบกิ๊บเหมือนกับมีคนห้องอยู่สองคน
อืม
ทุกคนมาด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์จริงๆและนิ่งจริงๆเพื่อต้องการจะมาล้างตรงนี้โดยเฉพาะ
แสดงว่ามี
เริ่มต้นนะฮะ
มีคนอีกจำนวนมากที่มาแล้วเข้าไม่ได้แล้วก็ยังมาไม่ถึง
ประมาณนั้น
เพราะเดินเดินทางมาด้วยความลำบากแต่ทุกคนนั้นมีความตั้งใจคล้ายกันนะฮะตั้งใจเดียวกันก็คือ
ฮะ ฮะ ฮะ
อยากจะล้าง
ฮะ
คำสาบาน
ฮะ
อยากจะล้างสิ่งที่เราผิด
ฮะ
ต่อการกระทำเอาไว้
ใช่
อยากจะล้างคำสาปแช่งที่เคยไปแช่งชักหักกระดูกใครไว้
ฮะ ประมาณนั้น
แล้วก็กลัวมันจะติดตัวเรากลับมา
ประมาณนั้น
ใช่ไหมครับ
ฮะ
เริ่มต้นพิธีเนี่ยเริ่มจากการบวงสรวง
ใช่
เทพยดารักษ์สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินแล้วจะทำอะไรต่อไปครับหลวงพี่
ฮะ คือตอนนี้บวงสรวงเนี่ยท่านดูไปเรื่อยๆนะฮะ
ฮะ
ดูเรื่อยว่าการบวงสรวงใช้เวลานานมาก
โอ
ใช้เว้ลานานก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษๆนะฮะ
อือ
การบวงสรวงนี่จะจบ
เพราะฉะนั้น ผมขออนุญาตให้ท่านผู้ชมได้ชมเต็มๆได้ไหมครับว่าจริงๆบวงสรวงเป็นยังไงครับครับครับ
อ่าลองฟังเสียงดูครับ
พระสงฆ์เจ้าอีกทั้งคุณบิดามารดาคุณอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์คุณพระฤาษีนารอดคุณพระฤาษีนารายณ์คุณพระฤาษีตาวัวคุณพระฤาษีตาไฟ คุณพระฤาษีกาลยกรคุณพระฤาษีทัศนมงคล ซึ่งมีรูปเหมือนแห่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อพูนอัตตรโขเป็นที่เลื่อมใส ในทิพยสถานโอกาสนี้และจะได้ทำการ ถอนคำสาบานถอนคำสาปและขอขมาอภัยโดยการกล่าวนำจากท่านอาจารย์สุริยันสุจริตพลวงศ์หรือในนามอาจารย์หมอหยองผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านวิชาโหราศาสตร์ของเมืองไทยชั้นแนวหน้าข้าพเจ้าขออาราธนาคุณพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาอยู่เหนือเกล้าเหนือผมขออัญเชิญพระพรหมเสด็จลงมาอยู่เบื้องบ่าซ้ายขออัญเชิญคุณพระนารายณ์เสด็จลงมาอยู่เบื้องบ่าขวา ขออัญเชิญพระแม่คงคาเสด็จมาเป็นน้ำลายขออัญเชิญคุณพระพายเสด็จมาเป็นลมปากขออัญเชิญคุณพระยานาคเสด็จมาเป็นสร้อยสังวาน ธัมมังประสิทธิ์ชัยมังคลังมหาประสิทธิสังฆังประสิทธิ์ชัยมังคลังมหาประสิทธิพุทธศาสนิกชนทุกท่านตั้งใจ ก้มกราบนมัสการน้อมจิตระลึกถึงคุณความดีคณะพิพาทบรรเลงเพลงตระเทวาประสิทธิ์
ขออำนาจ แห่งสมเด็จสัมมาสัมพระพุทธเจ้า ขออำนาจแห่งพระธรรมอันคำสั่งสอน ขออำนาจพระอริยสงฆ์อันมีพระธรณีพระคงคาพระเพลิงพระพายพร้อมด้วยเหล่าเทพเทวาทั้งสิบหกห้องชั้นฟ้า สิบห้าผืนพระธรณีจงโปรดมาเป็นสักขีพยานให้เกิดขึ้นด้วยอำนาจแห่งมนตราบารมีนั้นจงเกิดขึ้นณทิพยสถานขอความศักดิ์สิทธิ์อันมีฤทธาบารมีขอเดชานุภาพอิทธานุภาพแห่งเหล่าเทพเทวาทั่วทุกสารทิศ จงมาประสิทธิญาณพระบารมีขอทิพยสถานที่นี้ให้เกิดความสำเร็จผลให้เกิดความมั่นคงขอเดชานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ ด้วยอำนาจแห่งญาณพระบารมีประสิทธิด้วยพระพุทธังประสิทธิพระธัมมังประสิทธิพระสังฆังประสิทธิพระ
มบูชาพิธีนั้นก็จะเกิดความสำเร็จสำฤทธิ์ผลบัดนี้ข้าพเจ้าขอตั้งสัตยาธิฐานถึงองค์พระพิฆเนศซึ่งได้สร้างองค์แรกแห่งเมืองไทยประดิษฐานณพระราชวังสนามจันทร์ขอเดชาบารมีแห่งพระพิฆเนศวรเจ้าพระผู้เป็นเจ้าแห่งความสำเร็จได้โปรดเสด็จมาอภิบาลประทานพรให้พิธีการถอนคำสาปแช่งถอนคำสาบานถอนบนบานศาลกล่าวทั้งหลายทั้งปวงจงสำฤทธิ์ผลเป็นมงคลด้วยเทินโอมเจสีคเนสายนมหา โอมสีคเนสายนมหาพระผู้เป็นเจ้าแห่งความสำเร็จ และด้วยจิตศรัทธาแห่งพุทธศาสนิกชนทุกท่านซึ่งได้ตั้งใจประนมหัตถ์นมัสการกราบไหว้พระพุทธประธานอภัยซึ่งเป็นองค์ประธานในพิธีถอนคำสาปแช่งถอนคำสาบานและถอนมลทินต่างๆทั้งหลายให้สุขะชัยยะลาภะจงทุกประการเทิน วันทิตวาอาจาริยะปาทางเมสการิยะสัมพินทยายังสัพพโทสังวินาสันติ สิริเทพยาวิโยธยามังมเหสุรัง ปทวสังวิสุทธเทเวสา สัพโพธิพยสังเคมันตุมาระสิทธิโอมพระภูมิพระธรณี กรุงพาลีตามไปยวริวรายหิสัทธายาอาคาชันตุปริพุนชันตุสวาหายา นะมามิสิรสานาโคปทวิยังปริภารโตสุขสัมปติสัพพทา ปุริมาทิสังทตระโทจมหาราชาทิสาภาเกเตปิตุมเหนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจา อาคเนยสมิงขันธโพจมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจา ขอเรียนเชิญตัวแทนสักห้าท่านนะครับได้โปรดเมตตาถวายเครื่องสักการะบูชาปักเครื่องสังเวยผลไม้บายสีต่างๆนะครับเรียนเชิญด้วยความเคารพนะครับทุกท่านว่าตามนะครับพุทธศาสนิกชนทุกท่าน
ออกเสียงดังๆอย่าพึ่ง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 
เราจะมา ร่วมกันถวายเครื่องบายสีจักรพรรดิและเครื่องสังเวยพร้อมกัน
ออกเสียงดังๆพร้อมกัน
ว่าตามเปล่งวาจาดังๆข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมถวาย
ขอนอบน้อมถวาย
เครื่องสักการะบูชา
เครื่องสักการะบูชา
อันได้แก่เครื่องสูง
อันได้แก่เครื่องสูง
เครื่องบายสีจักรพรรดิ
เครื่องบายสีจักรพรรดิ
และเครื่องสังเวย
และเครื่องสังเวย
นานาชนิด
นานาชนิด
ถวายเป็นพุทธบูชา
ถวายเป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
ถวายเป็นเทวบรรณาการ
ถวายเป็นเทวบรรณาการ
ต่อเทพพรหมทุกหมู่เหล่า
ต่อเทพพรหมทุกหมู่เรา
ทั้งเจ็ดคาบสมุทรสุดก้นบาดาล
ทั้งเจ็ดคาบสมุทรสุดก้นบาดาล
ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลาย
ซึ่งข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ได้ตั้งจิตอัญเชิญมาแล้ว
ได้ตั้งจิตอัญเชิญมาแล้ว
ท่านโปรดเมตตาเป็นประธาน
ท่านโปรดเมตตาเป็นประธาน
ณทิพยสถานอันศักดิ์สิทธิ์
ณทิพยสถานอันศักดิ์สิทธิ์
แห่งบริเวณอารามวัดไผ่ล้อม
แห่งบริเวณอารามวัดไผ่ล้อม
พร้อมทั้งถวายดวงจิต
พร้อมทั้งถวายดวงจิต
อันเป็นกุศลจิต
อันเป็นกุศลจิต
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ซึ่งเกิดความสามัคคี
ซึ่งเกิดความสามัคคี
รวมตัวกันประกอบคุณงามความดี
รวมตัวกันประกอบคุณงามความดี
ให้กับประเทศชาติบ้านเมือง
ให้กับประเทศชาติบ้านเมือง
ให้กับพระบวรพุทธศาสนา
ให้กับพระวรวรพุทธศาสนา
ถวายเป็นเทวบรรณาการ
ถวายเป็นเทวบรรณาการ
ต่อเทพพยดาทั้งหลาย
ต่อเทพพยดาทั้งหลาย
ขอทุกๆพระองค์จงรับ
ขอทุกๆพระองค์จงรับ
เมื่อรับแล้ว
เมื่อรับแล้ว
โปรดอนุโมทนา
โปรดอนุโมทนา
อำนวยอวยพรชัย
อำนวยอวยพรชัย
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
และครอบครัว
และครอบครัว
มิว่าจะคิดจะนึก
มิว่าจะคิดจะนึก
จะกระทำประการใด
ทำประการใดๆในทางที่ชอบ
ๆในทางที่ชอบ ประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซ
ประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซ
ขอให้สำเร็จ
ขอให้สำเร็จ
ดังคำอธิษฐานด้วยเถิ
ดังคำอธิษฐานด้วยเถิด
ด
ขออำนาจเดชานุภาพเหล่าเทพเทวาจงประสาสัง แรงจิตอธิษฐานแห่งเหล่าข้าพระพุทธเจ้า และพร้อมกับพุทธศาสนิกชนทั้งหลายขอเหล่าเทพเทวาจงประสาสันนำเอาคำอธิษฐานแห่งเหล่าข้าพระพุทธเจ้าให้เกิดความสำเร็จผลให้เกิดความสำเร็จนักกิจพิธีนี้ให้เกิดประสิทธิญาณพระบารมีให้เกิดขึ้นด้วยเวชยามหานังจิตศรีญาณพระบารมีประสิทธิเทวามหาประสิทธิประสิทธิเทวามหายานพระบารมีประสิทธิด้วยอำนาจญาณพระบารมีเหล่าเทพเทวาจงสำเร็จผลด้วยเถิด
รัวสามลาทำการถวายเครื่องสักการะบูชาพุทธศาสนิกชนทุกท่านนึกคิดแต่สิ่งที่ดีงาม นึกว่าตอนนี้เราได้จัดสำรับข้าวหวานทั้งเครื่องบายสี ทุกทุกท่านทุกทุกคนซึ่งนั่งอยู่ในอารามวัดไผ่ล้อมนี้มีส่วนเป็นเจ้าภาพในทุกชิ้นงานและเครื่องสังเวยทั้งหมดจะขอทูลถวายแด่เทพพยดาทั้งแปดทิศ
เอ่อคุณนกครับ
ปกปักรักษา
ครับ
คือจะเห็นได้เลยว่า
อุโบสถเฉลิมพระเกียรติวัดไผ่ล้อม
เริ่มตั้งแต่
จะขอถวาย
วินาทีแรกที่ทำพิธีบวงสรวง
บูชาคุณงามความดี
ครับ
ปี่พาทย์
บูชาความเมตตาแห่งบรมครูบูรพาจารย์
ลาตโพนเนี่ยทำพิธี เพลงสาธุการ
ครับ
เพื่อต้อนรับเทพยาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เรามองไม่เห็นเนี่ย
หลวงพ่อคูณอัครโส และขอถวายเป็นเทว
ครับ
ญาติโยมทั้งหลายนี่นั่งเงียบกริบตั้งแต่เวลานั้นเป็นต้นเห็น
บรรณาการ ต่อเทพพรหมเทวาทุกหมู่เหล่า
อื
ไหมฮะ
พระหลักเมือง
ฮะจะ
ม
พระเสื้อเมือง
เห็นเลยว่าการบวงสรวงเนี่ย
พระทรงเมือง
ญาติโยมมาด้วยความ
พ่อพระการชัย
เคารพจิตใจ
ครับ
ศรี
ก็เหมือนกับคุณนกที่อย่างที่หลวงพี่บอก
เจ้าพ่อหอกลอง
ครับ
คุณบวงสรวงละครเป็นไงคุณยังทะเลนคุยกันงั้นมีไหม
ไม่มีทุกคนก็นั่งนิ่งตั้งสติอธิษฐานขอให้ประสบความสำเร็จ
ฮะ อ่า ขอให้ละครจบไปได้ดีเหมือนกันญาติโยมเหล่านั้นหลวงพี่บอกเลยว่าให้เขาอธิษฐานระหว่างที่เราขอพรขอบารมี
ครับ
ปลูกต้นไม้
เทพพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยมีหลวงพ่อองค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นหลักชัยนั่นเอง
อ
นี่คือหลัก
ืม
โปรยข้าวตอกดอกไม้รับเทพยดานะครับ
ในการที่บวงสรวงในวันพิธีที่ถอนกรรมถอนคำสาบาน
ขอบารมี
ถอนคำสาปแช่งและมันเป็นสิ่งที่ญาติโยมกลับไปแล้วบอกว่าโล่งเหมือนกับถ่ายทุกข์ออกมาเลย
ที่ได้
อือหือ
นั่นเอง
พี่ครับนอกจากการบวงสรวงแล้วเนี่ยอันนี้เป็นขั้นตอนเริ่มต้นใช่ไหมครับ
อ่าถูกต้องเดี๋ยวถ้าเกิดอาทิตย์หน้า
ฮะ
หลวงพี่อยากจะนำเสนอคุณนกเลย
ล้อม
ครับ
ก็ได้ว่า
ปลูกต้นไม้เงินทองอันของไทย
จะเป็นขั้นตอนที่สำคัญแล้ว
ครับ
ก็คืออาจารย์หมอหยองเนี่ย
มอบรามยังเคหสถาน
ครับ
เขาจะเป็นคนอ่านองค์การ
บ้านเรือนของท่านทุกท่าน
อืม
ได้อุทิศอันเป็นกุศลมหากุศลครั้งนี้
อ่านองค์การเพื่อ เพื่อให้ญาติโยมทั้งหลายอ่านตาม
ทำการบวงสรวงเทพยดา
ครับ
แล้ว
ขอเดชะพระบารมีเทพพรหมทุกหมู่เหล่า
ญาติโยมเชื่อหรือไม่ว่า มีสิ่งอัศจรรย์ที่ขึ้นมา
พระหลักเมืองพระเสื้อเมืองพระทรงเมือง
แล้วเป็นสิ่งที่ ต้องบอกไปเลยทุกคนนั่ง
ท่านเจ้าพ่อหอกลอง
นิ่งแล้วก็เงียบกริบกันหมดเลย
พระการชัยศรี
ไว้ติดตามไว้ตอนอาทิตย์หน้าก็แล้วกัน
อืม โอ้โหกราบนมัสการครับหลวงพี่ครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอยากให้ทุกคนเนี่ยฮะที่เอามาให้ดูเนี่ยอยากให้ท่านได้รับรู้ได้รับทราบเป็นความรู้ประดับสมองและเป็นสิ่งที่หลายคนนั้นยังพลาดไปและไม่ได้เห็นอยากให้เห็นถึงพิธีกรรมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเป็นพิธีกรรมเก่าแก่และที่สำคัญก็คือว่าอยู่ในพระพุทธศาสนาของเราฮะ แน่นอนครับสัปดาห์หน้าเราจะมาติดตามกันต่อว่าการอ่างองค์การเพื่อที่จะล้างกรรมล้างเกี่ยวกับเรื่องของคำสาปแช่งเนี่ย ขั้นตอนจะเป็นอย่างไรต่อไปสัปดาห์หน้าเจอกันวันนี้คิดไม่ออกบอกหลวงพี่น้ำฝนลากันไปก่อนสวัสดีครับ
พุทธรัตนัง สรณังคัจฉามิโอมนะโม ธรรมรัตนัง สรณังคัจฉา มิโอมนะโม สังฆรัตนังสรณังคัจฉามิ อุปราสมิงทิสาภาเค จตารโรเทวามหาเทวาจันโทจาสุริโยจา
คิดไม่ออก บอกหลวงพี่น้ำฝน